เราเต้นกันใหญ่เลยตอนนี้ ไม่ใช่เลยเขาเต้นสะบัดตะคริว
สวัสดีคิว
สะบัดตะคริวออกจากขาให้กันนะครับพวกเรา เอาไปใช้ไปใช้
ผมไปกางเต็นท์ที่บ้านผมดีไหมอ่ะ
แหม
เอาคนละ100อ่ะ
ไม่มีดิให้20 บาทจะเอา100เลยโอ้โห
ไม่ขึ้นแล้วพี่ไม่ขึ้นแล้ว ก็เห็นพี่บอกโหดเหลือเกินก็เลยตัดสินใจ
โหแม่งสุดยอดชิบหาย ผลไม้หน่อยพี่ ผลไม้องุ่นองุ่นองุ่น องุ่น ถาดนี้พี่อัดคุ้นๆน่ะซื้อจากไหนมาเนี่ย
มาจากวัดครับ
เจอหลักฐานนะเนี่ยพี่อุ้ยอะไรเนี่ย เดียวเลย อุทยานชาติภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย โอ้โห ทีมงานเปิดเพลงตื่นเถิดเช้าไทยแต่เช้าเลยนอนไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องตื่นแล้ว โอ้เมื่อคืนก็ฝนตก นอนถามว่าสบายไหมก็สบายแต่เย็นมาก พี่อุ้ยเก็บของแล้ว เดี๋ยว วันนี้ไปต่อ วันนี้เป้าหมายไหนนะพี่อุ้ย กี่กิโลครับ วันนี้ไปภูซางนะ46 กิโล เมื่อวานเราก็มาถึง ทางที่จะขึ้นภูลังกาเนี่ย ประมาณ สัก3 โมง มันก็เย็นน่ะถ้าขึ้นไปมันก็คงมืดน่ะไอ้อย่างก็แรงหมดแล้วไปเจอดอยจีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแม่ หมดแรงกันเลยอ่ะ ก็เลยเดี๋ยว ไปภูลังกาต่อวันนี้ เดี๋ยวเจอกัน 7 โมงเช้าครับออกจากอบต.ผาช้างน้อย เป้าหมายก็อุทยานชาติภูซางครับที่พะเยา
We got our windows down, driving down the 405, sing along to the radio. Mm-mm. We're gonna make it someday. Nothing's gonna get in our way. We will be the biggest band in town. Mm-mm. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Oh, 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 Saturday night. Oh, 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 oh. I'm gonna quit my job. Never wanna have no boss. I just wanna play my rock and roll like they do on the radio. Tommy's got brand new drums, and I still have my old guitar. And John said this next song's gonna be real good, if you know what I mean. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Oh, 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 Saturday night. Oh, oh, oh. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. Oh, just be there. We're taking our Shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Oh, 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 Saturday night.
โอ้ตรงนี้สวยครับสวย
Oh,
มีฝายด้วยโอ้โหมันใช่แล้วเนี่ยมันใช่แล้วเนี่ย
oh,
อ้าวเสือไปไม่เป็นแล้วเสือไปไม่เป็นแล้วเจอบรรยากาศอย่างเงี้ย
เรานึกว่าเราอยู่ประเทศลาวมันมีสะพานแม่น้ำลาว
สวยงาม
แล้วตรงนั้นนะมันเป็นที่เอกชนนี่นะ
ใช่ ไม่มีอะไรแล้วครับ นอกจากถ่ายรูป แต่มันก็สวยจริงๆนะโอ้โหน้ำแม่งน่าลงมากเลย สวยงามสวยงามตรงนี้ โหวิวแถวนี้ สวยอ่ะ สวยมากเลย
แจ๋ว
สวยงาม คุณมาอย่างนี้คุณต้องชอบอ่ะถ้าเป็นสายทัวริงนะ โอ้โห ขอโทษขอโทษรถไหลไปแล้วขอโทษที ธรรมชาติธรรมชาติ สุดๆแล้วพี่น้องสุดๆแล้ว ข้างหลังเป็นทิวเขานะข้างหน้าเป็น ทุ่งนานะครับ
สิบแหลมสาวแหลมบ่เต้าแหลมใบขาวสิบเล่าสาวเล่าบ่เต้าเล่าเดือนเกียงสิบเสียงสาวเสียงบ่เต้าเสียงแมงวางสิบจางสาวจางบ่เต้าจางเอราวัณ
ถึง เชียงคำละเดี๋ยวจะแยก ไปทางภูชี้ฟ้า
อายุ10 ปีอาบน้ำบ่หนาวอายุ20 ปีแอวสาวบ่กาย30 ปีบ่นายสงสาร40 ปียาการเหมือนฟ้าผ่า
วัดพระนั่งดิน อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ โอ้โห โบสถ์เขาสวยงาม เดี๋ยวชม เอาละครับ พี่อัดเราได้เสบียงอีกแล้ว
เขามีน้ำใจให้เขาบอกเอาอะไร
ดีมากไข่ต้มยัง ไข่ต้มยัง
ไข่ต้มมาแล้วนี่ไงไป10 ใบแล้ว
ผลไม้หน่อยพี่ผลไม้หน่อย
9
ผลไม้หน่อยพี่
ไว้หน่อย
ผลไม้องุ่นองุ่นองุ่น
อะไรแอปเปิ้ลเหรอ
องุ่น
องุ่นองุ่น
โอเค จำ
อะไรอีกเอาอะไรอีก
พอแล้วพอแล้ว พี่อุ้ยชอบกล้วยป่ะ
แอปเปิ้ลไหม
พี่อุ้ยชอบกล้วยป่ะ
อุ้ยแบบกล้วยมา
พี่
อ่ะ
ไข่ต้มมานะ
เอาไปนะ ไข่ต้มไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปกินระหว่างทางหน่อยก็ได้ แจ่มจริงๆ โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม เขต ตัวอำเภอเชียงคำ บ้าน สุภาการอะไรกำจรเนี่ย พี่อุ้ย กับพี่อัดโทรมาบอกว่าแวะกินข้าวที่เชียงคำ เขาหิว ผมก็เลยแวะบ้างเดี๋ยวผมก็ซัดข้างทางเหมือนกัน ขนมจีนน้ำเงี้ยว ร้านอยู่ริมทางกันเนี่ย เราแวะเลยข้าวซอยก็มีเดี๋ยวลองน้ำเงี้ยวก่อนนะ น่ากินมาก ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อายุ50 ปีสาวดาบ่เจ็บใจ60 ปีไอเหมือนฟ้านโคก70 ปีบะหกเต็มตัว80 ปีไข้หัวเหมือนไห้
อันนี้ก็อยู่ บ้านหมุนละอำเภอภูซาง
บ้านหมุนแล้วกลับบ้านดีกว่า
บ้านหมุนพี่เบิร์ดไม่ถูกกับบ้านหมุนนะ
เวียนหัว
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมยังขำเลย คุณสร้างบ้านหมุน5 กิโล
ผมถ่ายไม่ทัน บ้านหมุนกลับบ้านดีกว่า
ไอ้มันอีกกี่กิโลนะพี่
บ้านหมุนเหรอ
ไม่จะไปภูซางเนี่ย
ประมาณ5 กิโล เพราะเราปั่นมา41 กิโลแล้ว
เล่นลองกองแล้วเล่นลองกองแล้วอุดหนุนลองกองชาวบ้านมานะ <laughs> ถาดนี้พี่อัดคุ้นๆน่ะซื้อจากไหนมาเนี่ย
มาจากวัดครับ
มาจากวัด
ไม่เขาบอกว่าหยิบได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้
ญาติแกเป็นคนที่ไม่ดื้อเชื่อฟังคนง่ายแก
ครับ
อุ้ยคำบอกว่า
เอาไปเลยเอาไปเลย
หยิบได้เลยอยากกินอะไร
อยากกินอะไรหยิบ
คือถ้ามากับพวกเราเนี่ยไม่ของวัดก็ขโมยอ่ะสองอย่าง
อะไรอ่ะ
แน่
เจอหลักฐานแล้วเนี่ยพี่อุ้ยอะไรเนี่ย
เอามาเหมือนกันนี่
แม่อุ้ยที่วัดก็บอกว่าเอาไปกินได้ของจากวัด มันได้บุญ
นี่เอาไปกินนะ เดี๋ยวเอาไปแจก
พี่เบิร์ดเอามาเปล่าพี่เบิร์ดมาเปล่า
อันเดียว แดงหมดเลย
เอามากินเล่นนี่เอามากินกับใครนี่เก็บไว้ดิโอ้โห
ฮะ
ปลาอะไร
ปลาไปได้3 เมตรถ้าแรงๆก็5 เมตร
เดี๋ยวจะเข้าไปดูบ้านหมุน พามาเที่ยวบ้านหมุน
โอ้ยเวียนหัวกับบ้านดีกว่าบ้านหมุน
วันนี้บ้านหมุนเปิดปกติเยี่ยมชมเชิญด้านในครับ บ้านมันหมุนได้พี่เบิร์ดบอกบ้านหลังนี้มันหมุนได้เดี๋ยวเขาจะไปหมุนให้ชม มันเบามันไม่หนักมันเป็น ไม้อะไรมันเบาๆ
ของที่เขาจดสิทธิบัตร
นี่ โอ้อยู่ได้ด้วยนะเนี่ยนึกว่าไม่มีอะไรมัน พี่เบิร์ด
เป็นห้องนอนเขา
เป็นบ้านจริงๆอ่ะมันเป็นบ้านจริงๆนะ โอ้มันไม่ใช่เราก็นึกว่าเป็นรูปทรงบ้านเฉยๆมีของที่ระลึกนะฮะ แต่พอโควิดไปก็ซบเซาตอนนี้ก็กลับมาเปิดได้ ผมพาขึ้นข้างบนเลย
โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาคนมาเนี่ยก็จะมาพักก็มีที่นอน จะนอนบนเตียงจะนอนข้างล่างนอนอะไรก็ตามสบาย
นี่
โฮมสเตย์นี่ใครไปใครมาก็พักได้
หัว150
ครับ
หัวละ150
นะ ทีนี้ออกไปก็จะเห็นวิวทุ่งนา
ตรงนี้รับน้ำหนักได้20 คนนะครับ
อืม เขาท่านะเขาท่านะ
เออ
ไปยังกระจายได้นะ นี่นะครับ เป็นค่าบำรุงสถานที่ ขอบคุณมากครับโอ้โห ได้ขึ้นมาชมเยี่ยมชมบ้านหมุน บ้านกำลังหมุน
เรามีที่นอนให้หมด จะนอนตรงไหนก็ได้ตาม
อ๋อ
อิสระเสรี ก็เช้ามันก็หยอดในกล่องคนละ150 บาท
เนี่ยนะครับโอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ครับ นั่น
โอ้ยดูหลักการหมุนของบ้านหมุน
หมายที่หนึ่งก็คือไม่ต้องเสียใจว่าสร้างบ้านผิดทิศ
อ๋อ
อ๋อ
อยากหันหน้าบ้านไปทางไหนก็ได้
เออหลบพระอาทิตย์หลบ
อันที่สองก็คือ
อยากนอน
อ่า
เนี่ยอย่างเนี้ย หน้าหนาวแล้วก็หมุนมาอยู่
ฮะ
เออไปรับลมได้อะไรได้อ๋อ
นี้นั่งผิงแดดนั่งกินกาแฟผิงแดดได้
อ่าอ่าอ่าฮะ
อืม
อันที่สามก็คือเวลาเรานอนข้างบนเราเปิดหน้าต่างแล้วลมมันไม่เข้าเราก็ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมก็กดหาทิศทางลม
โอ้โห
อืม
มันก็ได้ทิศทางลมก็นอนสบาย
ยังไง
เออใช่
พี่เบิร์ดนะ
อ่าคิดดีเลย
อันนี้คือสามเป้าหมายหลัก
เล่นแล้วครับ เล่นมะขามที่บ้านหมุนกันแล้วครับพี่เบิร์ด
เป็นพี่เบิร์ตเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมันต้องเอาที่มัน สุกๆสิอันนี้มันยังดิบอยู่เลยอ่ะ
นี่ไงฝักใหญ่ๆที่
เฮ้ยนี่ลูกแบบเนี้ย
ตกลก
โอ้
อ๋อ
เอาแล้วได้แล้วได้แล้วได้มะขามแล้วไปที่ไหนก็ต้องมีหาผลไม้ชาวบ้านก็ตลอดครับ
ตกลก
สวยงาม สวยงามจริงเลย อุทยานแห่งชาติภูซาง เอาผมไปน้ำตกก่อนนะไป ร่มรื่น ลานกลางเต็นท์ น้ำตกภูซางลานจอดรถโอ้โหร่มรื่น ถึงแล้วน้ำตกภูซาง เล่นน้ำไปนะเล่นน้ำไปนะเรานะ สวยงาม นะลงเล่นน้ำแช่น้ำลำธารเย็นๆน้ำตกภูซางนะครับ <laughs> จัดไปจัดไปเลย นี่ ดูพี่อัดแหมเหมือนปลดปล่อยปลดปล่อย นวดด้วยหิน เอาสาดอีกสาดอีกเอาสาดอีก สาดเลยสาดเลยเอา หลังจากที่ขึ้น มาจากเล่นน้ำกับพี่อัดแล้ว พี่อุ้ยกับพี่เบิร์ดก็นั่งกินกาแฟอยู่ ตรงร้านกาแฟในอุทยานนะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนพี่อุ้ย ชื่อพี่แดง เขาอยู่เชียงรายเขาจะปั่นมา สมทบมาร่วมแจมด้วยเขาจะมาเจอกันที่ภูซางเนี่ย ตอนนี้เราก็รอ เมื่อสักประมาณชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ที่เทิง ก็คงจะใกล้ถึงแล้วแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มาตัดสินใจทีว่าเราจะพักที่นี่หรือว่าเราจะขึ้นไปต่อเพราะว่าพรุ่งนี้โปรแกรมเราขึ้นภูชี้ฟ้ามันก็ค่อนข้างจะหนัก ถ้าเราไปต่อเราก็จะล่นระยะทางของวันพรุ่งนี้ได้ เดี๋ยวผมก็ซัดขนมปังนั่ง ชมบรรยากาศ ที่อุทยานภูซางไปเรื่อยก่อนครับ
พี่แดงมาแล้ว พี่แดงมาแล้ว จอดอยู่ตรงนู้นครับพี่แดง
เนาะตรงนู้นก็มีนะอ๋อตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ไม่ครับพี่แดงเดี๋ยวเราจะไปต่อ
จะไปไหนถึงไหน
เพื่อนพี่อุ้ยมาแล้วครับ พี่แดง มาแล้ว นี่พี่แดง พี่แดงสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดนี่พี่แดงครับ
นี่พี่แดงใช่ไหมพี่แดงในตำนาน
พี่อัดครับนี่พี่แดงครับ
ครับพี่แดงครับสวัสดีครับ
พี่แดงผู้มีประสบการณ์
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
พี่แดงบอกว่าพี่แดงครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วพรุ่งนี้
ตกลงพี่แดงเผานอน
ไม่เกินเที่ยงไปกินข้าวภูชี้ฟ้า
ไปกิน
พี่แดงคนเดียวนะ <laughs> เรา
พรุ่งนี้เราไปนอนภูชี้ฟ้าใช่ไหมเพราะนั้นไม่ต้องรีบละไปเดี๋ยว
ใช่พี่
แต่นี่ไปภูสีฟ้ามันไม่โหดหรอพี่มันสูงไหมเหรอ
ตามทางมันจะมีข้าวกิน ไม่โหดแล้วมันแค่มันไปสโลมันจะโหดแค่นี้เอง ตรงเนี้ยไอ้ตรงเลยด่านไปนี่เองจากนั้นไปก็ สบายสบาย ผ่านน่านมาแล้วตรงนี้เบรก
งาน
ดัดเชื่อม
ใช่ไหมเหรอพี่อโล
ให้น้องเขาเขามีร้านเขา
อ๋อ
แหม touring แท้เลยนะ
ใช้อาร์คอน
touring แท้
สแตนเลสมันเลยหนักนะ
เห็นไหม
โอ้โหพี่แดง รถจะหักไหมล่ะพี่แดง
โอ้ยไปเบตงมาแล้วไม่มีหัก
รถเหล็ก มาติน
อันนี้เราก็เข้ามาลานกลางเต็นท์อุทยานชาติภูซางครับ สรุปแล้วตกลงกันแล้วว่าเราจะนอนที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นภูชี้ฟ้ากันนะครับ
เล่นต่อเลยโอ้โหน้ำดำจัง
ไม่ดำพี่ไม่ดำอย่างนี้ไม่ดำ ใสอย่างนี้ใส
ข้างล่างมันเขียวเขียวน้ำใส มันก็เล่นต่อ
กางเต็นท์กันริมลำธาร นะฮะเลือก มุมกันคนละมุมสองมุม พี่อุ้ยหนีไปไหนฮะพี่อัด
นั่งอยู่ครับ
เอาตัวรอดอีกละ ไปสลายก็ไหนนะพี่อุ้ยอ่ะ เลือกสลายก็เหรอ อะไรกันทำอะไรกัน พี่อุ้ยทำอะไรครับ เรนู
แกงคั่วพริกไก่
โอ้โหฝีมือใคร
ไข่ต้ม
แล้วก็
นั่น
ผัด ปลาเค็ม
โอ้โห
ของพี่เบิร์ต
พี่อุ้ยนี่ข้ามแดนมากินข้าวนะเนี่ย
ทำอะไรมากินข้าว
ข้ามแดนมากินข้าว
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว พี่เบิร์ตนะ
อันนี้ผมสงสัยยังทำไมเราพวกเรามีไข่กันเยอะแยะจังเลยนะพี่อุ้ย
เราซื้อมา
ซื้อใหม่ก็เหรอ
ผมสารภาพเลยครับผมเอามาจากวัด ผมเป็นเด็กวัดเก่า
มันมีที่มา
มันมีที่มาครับ
พี่เบิร์ตทำอะไรครับพี่เบิร์ตบอกผมหน่อยครับ
เขาบอกว่ามีหมูป่ากูกลัว
มีหมูป่าย้ายเต็นท์เหรอครับพี่
ย้ายครับ
อยู่ไม่ได้แล้ว พี่เบิร์ตก็ต้องมานอนรวมกับเรานะ เจ้าที่อุทยานบอกว่าไงพี่อัด
หมูป่ากำลังจะลงมานะให้ระวังคืนนี้
ว่าแล้วพี่เบิร์ตก็ย้ายเต็นท์เลยแกไปนอนอยู่ริมนู่นตรงนู้นไกลๆหน่อย แกก็จะย้ายมานอนรวมกันเพื่อความปลอดภัย
อายุ90 ปีใครก็ตายบอกใครก็ตายจะเอาอันใดไปบ่ได้สักอย่างบ่สวะบ่วางบ่หายมนเศร้า คนบักเก่าเล่าไว้มาเมื่อ
ยอดเลยอะ ตอนสปีเกอร์หลอกว่าเป็นฝนหรือฝนจริงๆ หัวหน้าอุทยานชาติภูชี้ฟ้าทางโหดจริง ขึ้นเนินอีกกู